อย่างเนี้ย พิมพ์หลวงปู่ภูอย่างเงี้ย เฮ้ย มันจะใช่หลวงปู่ภูจริงหรือเปล่า เราก็ดูดิ สูตรเนื้อแบบนี้ นะสูตรเนื้อแบบนี้กระบวนการผลิตแบบนี้ วัดอินได้ไหม นะ เอ้ยประมาณปีเท่าไหร่เนี่ย นะ เนี่ยเนื้อหาแบบนี้ คุณคิดว่าคุณสามารถจะดูออกบอกได้หรือยัง นะแล้วดูเดี๋ยวว่าเนื้อหาความเก่าขนาดนี้เนี่ย นะ นี่ มันถึง70 ปีหรือว่าเกิน70 ปี นี่ เจอเนื้อแบบนี้เนี่ย เห็นไหมเฮ้ยสูตรเนื้อนี่ถ้าเทียบกับหลวงปู่นาควัดระฆัง ถ้าเทียบหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นไหม สวัสดีครับท่านปัญญา นะ อันนี้ของวัดอินได้ไหม ก็พิมพ์นี้มันพิมพ์วัดอินน่ะใช่ไหมหลวงปู่ภูวัดอินพิมพ์นี้ เห็นไหม เนื้อหาแบบนี้ความเก่าเนี่ย มันทำให้เราเข้าใจได้ไหม กระบวนการผลิตเห็นไหมกระบวนการผลิตพอเราดูอย่างนี้ปุ๊บเรารู้เลยว่ากระบวนการผลิตเนี่ยมันก่อน 2,500 แน่ ใช่ไหมครับ เห็นนะ นี่ พอเรามี2495ไว้เทียบเราก็จะเห็นเลยว่าเนื้อนี่มันเก่ากว่า95ใช่ไหมครับมันเก่ากว่า95เห็นไหมรอยกระเทาะของเขาเนี่ยมันกลายเป็นหินไปละนะกลายเป็นหินอ่อนไปละ เราไม่รู้หรอกว่าวาระอะไรยังไงแต่เรารู้ว่าพิมพ์แบบนี้เนี่ยนะเฮ้ยมีเศษชิ้นอย่างนี้ด้วยมันคล้ายๆกับ95หลวงปู่นาคเลยแต่สูตรเนื้อเนี่ย มันไม่เหมือนสูตรเนื้อของหลวงปู่นาค ได้ครับท่านปัญญาได้ครับเนี่ยสูตรเนื้อเนี่ยไม่เหมือนกับของหลวงปู่นาค ใช่ไหม แต่ มันเป็นสูตร ของใครเนาะ เฮ้ยสูตรวัดระฆังเป็นแบบนี้ไหม เราก็ต้องไปหาดูสิ คือถ้าคุณมีพระแต่คุณไม่รู้ว่าสูตรเนื้อเนี่ยนะ มันสูตรของที่ไหนเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ไปไม่ถูกเหมือนกันใช่ไหม เห็นไหม พยายามจดจำดูแล้วจดจำว่าสูตรเนื้อนี่มันของที่ไหนนะ เห็นไหมนี่มันต้องเก็บสถิติไง